ไฮไลท์สำคัญที่สุด
ครับ
อยู่ในลำดับที่ 8 ของทำเนียบผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่า ใช่นะครับลำดับที่8นะครับนั่นก็มีชื่อ คุณสารัชถ์รัตนาวดีนะครับ จำนวนหุ้นนะครับ130ล้านหุ้นก็คิดเป็นสัดส่วน 0.9% ด้วยกันนะครับ
ทั้งหมดบนหน้าจอขณะนี้เนี่ยเป็นรายชื่อของผู้ถือหุ้นในสัดส่วนที่เกินกว่า
ครับ
0.5%
ใช่
นะฮะขึ้นมา
ครับ
ก็มีอยู่ 11 อันดับด้วยกันนะฮะคุณสารัชเนี่ยมีชื่ออยู่ในอันดับที่ 8 130 ล้านหุ้น
อือฮึ ครับ อืม
นะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย GULF Development ก็สร้างปรากฏการณ์เรียกเสียงฮือฮามาหลายต่อหลายครั้ง
ใช่
โดยการเข้าลงทุนใน ธนาคารกสิกรไทย
ครับ
หรือว่า KBank
ใช่
เรียกเสียงฮือฮาไม่พอ
อือฮึ
ยังสร้างกระแสความคาดหวังว่าเอ๊ะ
อืม
Gulf จะมา take over KBank หรือเปล่า
อ่า
นะแต่นั่นก็เป็นการเรียกว่าคาดการณ์การคาดเดา
ใช่ครับ ครับ อือฮึ อืม
การคาดหวัง
ครับ
ของ Market ของตลาด
ของตลาดใช่ใช่
นะฮะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ฟากของ Gulf เองเนี่ยก็ยืนยันว่าการเข้าลงทุนใน KBank
อือฮึ
ก็เป็นการบริหาร สภาพคล่องส่วนเกิน
ใช่
นะเพื่อสร้าง ประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้น
ครับ
คือต้องบอกว่าด้วยชื่อสารัชเองเนี่ย
อือฮึ
ก็เป็น role model
ครับ
นะในหลายๆมิติ
อืม
แล้วก็เป็นชื่อที่ต้องถือว่ามีอิทธิพล
ครับ
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการลงทุน
อืม
ในแง่ของการประกอบธุรกิจ
ใช่
นะ พอชื่อมีลักษณะที่สามารถ influence หรือว่ามีอิทธิพล
อือฮึ
ต่อผู้อื่นได้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นการสร้าง sentiment เชิงบวกไปโดยอัตโนมัตินะ
อาใช่
ว่าเอ๊ะอย่างสหรัฐเลือกลงทุนใน KTB ก็แปลว่า KTB ก็ต้องมีอะไรดี
อืมๆใช่
คือ KTB เนี่ยดีอยู่แล้วแหละนะฮะตามการประเมินตามผลประกอบการ
ดีอยู่แล้ว โอ้โฮ อา
ที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมา แต่พอได้ชื่อสารัชเข้ามาถือหุ้นมันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำนะเป็นประหนึ่งเครื่องหมายการันตีคุณภาพ
ครับ อือฮึ อืม อาใช่ๆ
ว่าอย่างนั้นเถอะ